It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ C สอง นะคะ ก็อยู่กับหน้าเกม caishen wins หรืออาแปะนะจ๊ะ ก็รอบนี้โบนัสไทม์รอบบ่ายเลยทุกคน โอ้โห เวลาจะหมดแล้ว แต่เราก็ขอจัดอีกนิดละกัน แบบไม่ทัน กลัวไม่ทันอ่ะเนาะ เออ ก็จัดอ่ะทุกคน ก็แบบอยากเล่นทั้งเที่ยงบ่ายเย็นจะมาดูอ่ะทุกคนว่าเออว่ารอบไหนคือปังสุดทุกคนก็มาวัดกันนะคะ ก็คือรอบเที่ยงคือปังมาก รอบบ่ายก็มาดูนะคะ ว่าจะปังเหมือนรอบก่อนรอบเที่ยงหรือเปล่าทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็ทุน หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ขออภัยในเสียง Messenger นะคะ รอบนี้ก็คือ อ่า เกือบบ่ายๆเลยเนาะ บ่ายๆนี่แหละ เออ ก็ bonus time รอบบ่ายเราเลยทุกคน เออ ก็ขอ bet สิบ เฮ้ย ไป โอ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ <laughs> คือเอาจริงๆจะกดเลข bet สิบอ่ะทุกคน แต่ว่ามือมันไป bet ห้า ช่วยด้วย เออ เอา คือเราจะเล่น bet สิบทุกคน เราไม่ เราไม่เล่น bet ห้าทุกคนดู โอ้โห แต่ว่าเนี่ยทุกคนคือเราไม่ดู บ้าจริงพี่ชาย เอาไหนๆก็มาแล้วก็หมุนไปเลยจ้ะ โอ้โห นี่คือแบบเรากลัวว่าแบบมันจ่ายมาทุกคน แล้วมัน bet ห้าเอง คือมันต้องจ่ายน้อยแน่ ถ้า bet ห้าทุกคนคิดดู ตกหลุมดำก็ได้ บ้าจริง โอเค ไม่เป็นไรทุกคน bet ห้าก็ bet ห้านะคะ เอาเท่าไหร่ดี สิบสี่ สิบสี่แล้วกัน ไม่อยากหมุนเยอะเผื่อรอบต่อไปบ้าง โอ้โห คือไม่ได้ดูทุกคน คือปกติก็กดปั๊บก็ bet สิบเลยอะ แต่รอบนี้ไม่ได้ดูจริงๆ มันก็เลยไป bet ห้า โอ้โห เสียดายมาก นี่ถ้าเกิด bet สิบเราไปสิบหก สิบหกแล้วนะ แต่นี่ bet สิบ bet ห้าเองก็ไม่อยากไปเยอะ เผื่อรอบต่อไปบ้าง โอเค อุ้ยเลขสิบแถวแรก อื้อหือ เนี่ยทุกคนพอ bet ห้าแล้วมันก็จ่ายมาน้อย เออ มันจ่ายมาน้อยอ่ะ โอ้โห เกือบ เกือบนึกว่าจะ โอเค ไม่เป็นไรทุกคนเบสสิบก็ถือว่า แฮว ก็ไม่ได้จ่ายอะไรเลย กำไรยังไม่ได้เลย ทุนที่ซื้อก็ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เข้ามาไหมสองร้อยเอ้ยสองร้อยสองร้อยเอ้ย ได้อยู่มา ได้อยู่ โอเค โอ้โห ขอภายในเสียง Messenger ทุกคน ฉุกฉะมากตอนนี้ โอเค ทุกคนได้มาสามร้อยยี่สิบเก้านะจ๊ะ ก็โอ้โห เงินรวมสามร้อยยี่สิบเก้าทุกคนก็ <sighs> ตามนั้นแหละจ้ะ เออ เอาทุกคนก็ขอไปเบสสิบต่อแล้วกันเนาะ ไปเดี๋ยวหมุนก่อนแล้วก็เบสสิบเลยทุกคน เพราะว่า เบสห้าเนี่ยทุกคนสาเหตุที่ไม่ค่อยเล่นเบสห้าเพราะว่ามันจ่ายน้อยแล้วก็แบบ มันไม่จ่ายเลยอ่ะทุกคน เออ เบสสิบคือสวยๆเลยอ่ะทุกคนแบบ เออกำลังดีเลย โอ้โห bonus time รอบบ่ายแล้วนะ รอบเที่ยงก็ใช้ได้เลยอ่ะทุกคน นี่รอบบ่ายเราก็เพิ่งตื่นเลยเหมือนกันก็ ยังสลึมสลือเหมือนกันนะ โอ้โห จะรอดไหม bonus time รอบบ่ายเนี่ย เดี๋ยวรอบเย็นค่อยไปจัดสักช่องใหม่แล้วกันเนาะ เอ้ยช่องเก่าช่องเก่า อันนี้เราวันนี้เราลงช่องช่องใหม่แล้วอ่ะ เดี๋ยวรอบเย็นถ้าคือได้จัดก็จะลงช่อง ช่องช่องเก่า เพราะช่องเก่าคือเงียบมากช่วงนี้ เออ คนแบบหายไปหมดเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวไปจัดช่องใหม่แล้วกัน เอ้ยช่องเก่าพูดผิด รอบนี้ขอลงในช่องใหม่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอบเย็นคือจัดรอบ รอบช่องใหม่ช่องเก่า โอ้โห ลิ้นพันมาก จ้า จ้าทุกคน ไอ้ดอกสิบสี่เอง แล้วมันตายสิบสี่ตลอดเลย คือแบบสิบสี่นี่คือเราตายตลอดเลยข้างบนด้วยนะทุกคน เอาอีกสักรอบทุกคนนี่ คือลุ้นมาก รอบสุดท้ายเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าแห้วก็คือเหลือสิบเจ็ดบาทเลย โอ้โห ถ้าสิบเจ็ดบาทก็คือไปต่อไม่ได้ทุกคน แล้วก็ เออ นั่นแหละไปต่อไม่ได้ เพราะว่าไม่มีทุนแล้วจ้า ไปทุกคนรอบนี้ขอเท่าไหร่ดี คือมันมาตายสิบสี่ตลอดเลยทำไมงงมาก เออ เอาไงดีทุกคน สิบสี่เราว่ามันไม่เยอะนะ เออ แต่ว่าถ้ามันมาตายตอนสิบหกสิบแปดนี่โอ้โห แบบมีเซ็งกว่านี้เลยทุกคน แบบพี่ดอกเลย สิบสี่ก็ไม่เป็นไรไหม แต่ว่าอย่าตายตอนนี้ได้ไหม เพราะว่าเหลือสิบเจ็ดบาทสุดท้ายแล้ว อันนี้เราโลภมากเองนะทุกคน คือแบบเมื่อกี้รอบแรกคือซื้อไปเบสห้ามันจ่ายมันน้อยมาก พอรอบสองคือแห้วตกหลุมดำจ้ารอบสามมาดูนะคะ ว่าจะเฮงเฮงหรือเปล่าเนี่ยสิบสี่โคตรกลัวเลยอะ อย่าบอกนะโอ้โหทุกคนดูมันพายสิบสี่ตลอดเลยอีดอก พอค่ะพอเลิกเขาไม่มีทุนแล้วจ้าพอ ต่อรอบเย็นแน่นอนทุกคนแก้แค้นมันดีกว่าทุกคนก็พอดีกว่านะคะก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ